คุณพ่อกับคุณแม่เอาไว้ก่อน ไปลูกกูอยู่ใต้เก้าอี้ มาลูกมาสองตัวสองตัวสองตัวก่อนกินสองตัวก่อน กินสองตัวก่อนเดี๋ยวป้อนทีละสองตัวก่อน อยู่เฉยๆนะแต่ยายจะป้อนข้าว เหรียญเฮี้ยนหน่อยวะพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำเติมนิดนึง เติมนิดนึงเติมนิดนึงขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ สาเหตุที่ไปใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ยมีหลาน นี่คุณยายมีหลานนะคะ คุณยายมีหลานน้อยสองตัวนี้ตื่นแล้วจะกินข้าวแล้วก่อนประมาณนี้แหละค่ะ ตอนเย็นเขาก็กินแต่นมเขาก็นอนเยอะขึ้น นี่อ่ะเอาน้ำไปซิมก่อนเอาน้ำไปเรียกกัน เห็นป่ะ ตัวนี้เลียน้ำก่อน อันนี้ ทีนี้ป้อนเลยนะ ป้อนเลยนะทีละ น้อยนะ ทีละตัว เดี๋ยวพี่น้องว่ามันกิน ตัวนั้นก็ตื่นแล้วห้องแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งคิดจะป้อนยังไงสี่ตัวทีนี้ ผู้ใดพร้อมกินผู้ใดพร้อมกินทีละตัวอุด้งพร้อมกินกว่า อุด้งพร้อมกินกว่าจิ้มมาได้เลยนะคะมาร์กอยู่ที่ตะกร้าที่ปักหมุดตะกร้าที่4ไหมใช่ไหม นะหรือตะกร้าที่เท่าไหร่ขอบคุณนะคะคือเมียค่ะนี่อุด้งกินข้าวครับ อุด้งกินข้าวครับ อันนั้นตัวเดี๋ยวค่อยขึ้นมากินถ้าอย่างนั้นทีละตัวเนาะ ทีละตัวทีละตัวนะใครฉี่ก่อนก็รอก่อนทีละตัวทีละตัวป้อนอิ่มทีละตัวก่อน ขอบคุณนะคะจิ้มได้เลยทีละตัวลูกทีละตัว โอ้ยหน่วยความหน่วยใส่ย่าย เร็วเร็ว คือเมียค่ะคือปะ นะคะจิ้มได้เลยนะคะ โอ้เรียลลิตี้ให้เห็นเลยค่ะว่าชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้างหน่วยใส่ย่าย โอ้ย ไปเดี๋ยวอูด้ง ดง ดงแหม นี่ด้งแหมด้งแหมด้งแหม คุณยายก็จะถือกินอาหารหมาได้ดิ ไอ้ว่าต้องห้องเทละตัว ให้ยิ้มเทละตัวก่อน ยายไลฟ์สดอยู่ไง ยายขายกาแฟขายอันนี้อยู่ จะเอามาป้อนทั้งหมดทุกตัวไม่ได้แล้วทีนี้ถ้าไม่ป้อนก็ยังแบบ ยังลุมกินกันไม่ได้ อิ่มยัง ยังกินให้พอให้อิ่ม ดีปะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกาแฟถึงแล้วจัด2 ซองเลยจ้าตื่นเช้ามาขอบคุณค่ะพี่นี้ ขอบคุณนะคะเอามากัน ตัวไหนต่อคิวตัวไหนต่อคิวต่อคิวมาตัวไหนตื่นก่อนก็ตัวนั้นกินก่อนนะคะ มาค่ะจิ้มได้เลย ว้ายเด็กชายอุด้งนี่เฮ็ดย่อยใส่กูสัว คือจังป้อนเขาลูกเดี๋ยวละก็ย่อยกับยศอ่ะ เวลาป้อนข้าวอาบน้ำจะเป็นเวลานี้ สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ เป็นคุณยายแล้วไม่ได้ไปไหนอันนี้ไงนี่ไงป้อนก่อน อิ่มอิ่มกินน้ำตัวอื่นมาไหนตัวไหนจะกินต่อ มาเด้อมาเด้อ กินน้ำก่อนเดี๋ยวกินน้ำก่อนโอเคเดี๋ยวจะปล่อยให้ไปหลั่นล้าแล้ว โอเค ด้งอิ่มแล้วครับ โอเคด้งกิน 2-3 ช้อนแล้ว มันเป็นอาหารสำหรับสูตรแรกเริ่มของลูก ลูกมันน้อย เดี๋ยวยายเป็นน้ำเช็คบินต่างหากแล้วเดี๋ยวไปเช็ดมาใครคนต่อไปมา ใครนัตโต นัตโตมาก่อนนัตโตต่อคิวอยู่นานแล้ว นานแล้วนานแล้ว นัตโตมา อันนี้นัตโตมาก่อนแล้วมา เบิ้งมา นัตโตมานานแล้ว มา นัตโตกินก่อน สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ คุณยายดูวุ่นวายมาก ขายของด้วยเลี้ยงหลานด้วย ขายของด้วยเลี้ยงหลานด้วยมามาแล้วมามาแล้วสรุปคนที่ซ้ำไหนพี่น้อง สรุปคนที่ซ้ำไหน นี่ให้ลูกกินก่อนยูมีอย่าวุ่นวาย ต่อไปเป็นซูโม่นะคะซูโม่ต่อคิวเลยซูโม่ไปฉี่ก่อนฉี่แล้วเดี๋ยวคุณยายไปเก็บ ซูโม่ไปฉี่ก่อนครับ จิ้มได้เลยนะคะนัดตัวอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วสนะ พูดละน้อยน้องไหนก็จะเป็นมัมเมียอ่ะกินน้ำ กินน้ำกัน เขาฝึกกินข้าวอยู่ยูมินี่ เขากินข้าวอยู่ลูกกินข้าวอยู่แล้วเห่าทำไมเล่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่วันสวัสดีเล็กค่ะ อย่าเห่าอ่ะมาซูโม่มาเอาโมมาก่อน โมมา มิโซะซุปยังไม่ตื่นนะคะมิโซะซุปเดี๋ยวกินทีหลังเอาซูโม่กินก่อนนะครับ โมครับโมครับ โอ้ยบาบาเหลียวนี่โมจะกินข้าวเก่งกว่าเพื่อนโมชอบกินข้าว เขาจะขี้จะเยี่ยวเป็นกว่าเพื่อนด้วย เขาเกิดก่อนนะโมเกิดก่อนเพื่อนออกมาก่อน เห็นปะกินข้าวเก่งกว่าโม แต่ว่าบ่เป็นนู่นนี่นู่นนี่คือโมเด้แข็งกว่าโมพร้อมโมอะ โมกันนะตัวตะตัวไม่ชอบกินข้าวหรอก แต่กินนมเยอะ นี่โมจะกินข้าวเก่งเห็นปะกินเป็นจังหวะจังคนกินเป็นอะ โมกินข้าวอยู่ไงมิ โมกินข้าวอยู่ครับ คุณยายก็จิ้มมาได้เลยนะครับปักหมุดที่มาร์คทองคำนะครับอะไร ยูมิลูกกินข้าวอยู่ โอ้โมเก่งโมเก่งโอ้โมเก่ง เดี๋ยวยายน้ำให้น้ำให้น้ำให้ น้ำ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 ติดเขา เอา เอาอีกเอาอีกเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาอีกเอาอีก โอ้โมเก่งโมเก่ง โมเก่งจังเลยครับ สวัสดีฮันนี่นะคะสวัสดี ชูโมกินข้าวอยู่ครับเดี๋ยวโมหม่ำหม่ำต่อมาหม่ำต่อเลยไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจเห่าทำไมเล่าแม่ ทั้งแม่ทั้งพอเลยอยากกินของลูก โมกินข้าวอยู่ไง โมกินข้าวอยู่บ่ต้อง จะไปลูกกินข้าวมันนี่ไปแห่นตะนมมึงอะแล้วอีนมย่าน ให้ลูกกินข้าวซอยเนี่ยนมเริ่มที่เบิดหวานแล้ว นมเริ่มจะไม่หวานแล้วนมเริ่มจะไม่อร่อยแล้วแม่ โมกินข้าวเยอะๆดีแล้ว คุณหมอให้กินข้าวแล้ว ขอบคุณนะคะแม่กุ้งขอบคุณนะคะ ดูโมกินข้าวนะครับ โมกินข้าวเยอะกว่าเพื่อนจริงๆ เก่งมากโมเก่งลูกเลยตื่นลูกเลยสมัครเขา แต่มึงสิเฮาอย่างกระเด้อ ไม่ค่ะน้องยูไปกับพ่อตุ้มกับน้องเฟิร์สมีคนดูแลแล้วแม่อุ้มก็นี่ไงภาระเยอะมากเห็นบ่เนี่ย แล้วมึงสิเฮาอย่างกระเด้อ ลูกกินเขาจะลูกสิตื่น โมกำลังอร่อยครับ มา ตัวไหนแม่อุ้มที่แม่อุ้มว่าเหมือน ตัวนี้เด้ บักซูโม่นี่เด้ตาน้อยๆขาวๆตาติดๆว่าคือเขาว่าสิเครียดเด้อ มาเร็วๆ โมอิ่มแล้วครับโมกินน้ำกินน้ำแล้วนะครับ กินน้ำแล้วนะครับคุณยาย โอเคลงไปหาแม่มึงก่อนไปมันเห่าทำพื้อ มันเห่าทำพื้อลูกกูกินข้าวอยู่ ลูกกูกินข้าวกินปลาอยู่มึงเห่าทำไม นี่ ยูมิบ้าน ยูมิบ้านเนี่ยเห่าทำไมวะ อ่ะไป มาทีนี้นัดตัว เอ้ย เอียงก่อน มิโซซุปโอ้จะไปซื้อสูเอิญยากขานยากซะ อยากเลี้ยงหลานมามิโซอยู่ไหนร้องอยู่ไหนลูก มิโซอยู่ไหนเอ่ยเพื่อนเขากินข้าวหมดแล้วมิโซยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวไปเอามิโซมากินข้าวก่อนเด้อ อีเมียมันนี่เด้อยากกินของลูกตอนนี้ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย ของตัวเองก็มีเยอะแยะ มามิโซชุบไปกินข้าว ตัวสุดท้ายตื่นสาย ตัวสุดท้ายตื่นสายนะคะเล่นเฮี้ยนหน่อยป่ะเล่นของเฮี้ยนหน่อยป่ะ ผู้ใดมาเหี่ยวให้ย่าเหยียบ ถอยกันชั่วโมงป่ะ พี่น้อง นี่ขนาดลูกหมาเด้นี่ แต่ลูกคนก็สิซ้ำแต่ยากกว่านี้อีกว่ะ โอเคไปเร็วไปเล่นนู่นไปเล่นนู่น ไปนู่นไปนู่นเลยไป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 เร็ว ไปเร็วยายที่เข้าไปนี่เร็ว เรียกคุณยายสิมันเรียนน้ำกรดรถเดี๋ยวมันหูว่าเขาบอกเหรอ มาครับมาค่ะจิ้มมาได้เลยหนูชื่อเด็กหญิง มิโซซุป เด็กหญิงมิโซซุปนะคะตัวที่สองต่อจากซูโม่ที่คลอดเด็กหญิงนัตโตะตัวที่สามที่นา ปากมันดำอ่ะ แล้วเด็กหญิงเด็กชายอุด้งเส้นอุด้งจากขนปุย เด็กหญิงมิโซชุบตาโตเหมือนพ่อฟ้าครับเหมือนยูฟ้าครับ แต่ว่า ตาเหลือกเด็กหญิงจอเหลือก อ่ะมามัมเพื่อนเขากินหมดแล้วเหลือหนูคนเดียว หนูคนเดียวเลยมิโซชุบ ในเวลาหม่ำข้าวแล้ว ขอหมอให้ฝึกกินอย่างนี้นะคะฝึกไปเรื่อยๆ ลูกคนพี่จะไปช่วยเลี้ยงเหรอ ให้จริงให้ขอให้จริง ขอให้จริงขอให้จริง ขอให้จริงขอให้จริง พากันเลี้ยงออนไลน์เด้อ มิโซชุบให้กินข้าวนะคะคุณยาย แม่ออนไลน์ นี่มิโซชุบก็กินข้าวเก่งกินข้าวเก่ง คนกินข้าวเก่งไอ้เมื่อกี้นี่แหละ ตัวแรกนั่นเก่งแค่นี้ผู้ใดออกไปไว้แม่งพ่อคือลูก ออกไปทางนั้น เนี่ยผู้ใดล่ะคือไปลงบนนึง พ่อคือเมีย พ่อคือเมียเดี๋ยวสูลูกก็ได้กินข้าวสูก็วุ่นวายนะบาดนี้ พ่อคือเมีย พ่อไม่สิเล่นหนาเล่นหยังฝ่าฮะ เห็นตะไวลงมามันตกลงพุ่น มาไม่มุโซมิโซกินข้าวอยู่เร็วเร็วเร็วจิ้มได้เลยนะคะจิ้มได้เลยนะคุณยายแต่การที่สอง นอนเฝ้าคือสาว ควรจะบ่าวแม็กนะสิ บ่ ยายย่าออนไลน์บ่น้องอุ้มแมนค่ะแมน เก่งมากมิโซเก่งมาก ขอบคุณนะคะจิ้มได้เลยนะคะ เขาสิไปยังไงพี่น้องเมืองพระละกว่านี้แม่พุ่นนะ งานบ้านกับท่านในเรียวอย่างอยู่ซักผ้าอยู่ของคุณอยู่ เขาไปทำงานแล้วก็ทำให้เขา ขอบคุณนะคะก็จะเอาเข้าใจมาค่ะจิ้มมาได้เลยใครอยากได้สบู่ตะกร้าที่สองเด้อค่ะ สวัสดีพี่รัฐค่ะสวัสดีแม่พงพยอมค่ะ เขาจะเข้าใจพูดคุยกันได้นะคะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้วกินน้ำก่อน มาหม่ำม้ามก่อนนะ ทีนี้จะไปเอาผ้ามาเช็ดตัวให้ เก่งมาก อ่ะพ่อกับแม่มาละเลี้ยง ห้ามทะเลาะกันพ่อกับแม่อะ มาละเลี้ยง ตายแล้วไปกินมือละซอนสองซอนยูมิก็กินได้นะสูตรของเบบี แม่เขาจะได้มีน้ำนมเยอะๆเขาก็กินได้แค่นี้ยังมาขึ้นท่านส่งกันแบบว่ายูข่อยกับป้อนอีกได้มาขึ้นอ่ะ ป้อนเทละน้อยเทละน้อยเทละ อะไรเลยไปหอดใส่แล้วพี่ ไปถึงไหนแล้วไปถึงไหนแล้วครับ เนอ เนอ ดึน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  กินข้าวหมดเสร็จทุกตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำความสะอาด <laughs> สาเหตุที่ทำไมยายไปไม่ได้เพราะยายมีหลาน ยายต้องเลี้ยงหลานนะคะตอนนี้กำลังกินข้าวเป็นก็ฝึกให้กินข้าวแล้วแล้วก็ต้องซักผ้าให้คุณดูเขาด้วย นะคะไปไม่ได้เดี๋ยวแต่งของให้เบิดแล้วให้ครบแล้ว พีพีไลฟ์ตัวมันไม่ไปหรอปะที่เรียกว่ามาเอาของเราว่า กินข้าวคือมาเห็นขึ้นมากแต่ไปต่อได้หรอ เอาบัดที่เอาให้แม่แล้วพากันไปลุ่มกินน้ำแม่บัดนี้ เอ๊ะมึงจะเป็นประพ่อดีเนาะแม่เด็กหน่อยแก่งนี่แหละสู เออไม่ต้องร้องร้องทำไม นั่นเห็นบอกพ่อเมียพากินกับไปกินอีกเดี๋ยวเดี๋ยวยายเอาลงให้อีก ไปกินกับแม่ลูกเขยกับไล่บ่ หาไปเบิ้งเขาสนะ ไล่กับไล่ข้าวเดียวดอกเจ้าเบิ้งมันได้ประโดนดอกมันไล่อยู่ใส่ อยู่ค่ายบ่ เขาก็เดินทางไปอุดรไหมวันนี้ ใส่น้ำประมาณไหนคุณเก๋แก้วกาแฟหนึ่งเลยสมมติแก้วนี้เดี๋ยวเอาแก้วให้ดู แก้วนี้เลยค่ะ แก้วประมาณนี้ใครอยากได้แก้ว pre-order มาเลยนะละเลี้ยงเดี๋ยวละเลี้ยงอาหารเลยเดี๋ยวเทอาหารมาดีก่อน คนละเมียน้ำหลานไปอ่ะเดี๋ยวยายเทให้ใหม่ บ่อิ่มเห็นแม่กินกับเป็นของดีไปบ้านนี้ โอ้ยเนาะตามภาษาเด็กหน่อย ของลูกนะ ห้ามมาละเลงอามา อย่ามั่วซั่วนะนี่ ออกมาก่อน อุดมออกมา อุดมอย่าเข้าไปเหยียบ แต่เมียป่ะพี่น้อง กินห้ามเหยียบ โอ้ย แจ้งที่ว่ามันตาขั้นตาขั้นบ่ นั่นขั้นป้อนอยู่นี่เห็นว่ากินเบิดแล้วเพราะเอาลงไปให้แม่กับไปลุ้มกินกันพี่น้องมาเนี่ย เสร็จไปท่านได้โดนเลยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวจะโดนแล้วเดี๋ยวจะโดน <laughs> ศูนย์ระบาดนี่ นั่นเห็นว่าบ่มักดีบ่มักดีแต่มันคือพอใหญ่มันหายจะมันคือตามันให้ ซุ้มมันสกปรกใหญ่นี่ แต่มันมึงได้ตามึง ซุ้มคนยุยๆนะหมูตู้นี่ เฮ้ยบ่พอดำบ่พอดี เบิ่งดูป่ะน่ะ เขาเอาให้มันกินดีๆมันกินไปแล้วมันลงไปมันเห็นแม่มันกินมันไปญาติแม่มันกินวันนี้มันสักขยงใส่อัน ถ้วยอันแนวกินนี่แม่พี่น้องเรียกอุ้มเป๊ะงานเข่าไปแล้วบัดนี้ กูร้องไห้ได้ไหมเนี่ย บ่ยุมผัวกับยุมหมา ยุมตัวแทนมันน่ะล่ะตัวใดคือมันน่ะคอยสิตีอยู่นี่บักบ้ายบัก เศษอุด้งเขาไปนอนเกียกในจาน พี่น้อง อะไรนี้เป็นอะไรที่รันทดมาก โอ้ บักดงนอนเกียกในจานเราคนมันไหลๆมันอาบน้ำตั้งไหนพวก โอ้ร้องไห้ได้ไหมบักดง แม่งเต็มอายะ สภาพ โอ้ย บักตุ้ม ตั้งซื้อผีแล้วมึงซื้อบักตุ้มมึงซกมกคือกันนี่ หืซกมกแท้ๆเอาไปโพดมันนี่แหละตามันขึ้นมาไปเห็นกันดอกมึงโสกปรกคักบักดงนี่ บักอุด้งคือบักกระด้งขอดูหน่อยแม่ มันกินมันเข้าไปนั่งในถ้วยเข้าใจปะ นั่งในซ้ำน่ะ อุด้งคือพ่อใหญ่แค่แม่น นั่นนั่นให้พ่อได้กินให้อูฟ้ากินอย่ามายุ่งนะเด็กๆอ่ะ คืออิ่มแล้วคืออิ่มนะอุด้ง มันสิมันนูเนโนเนโนเนี่ยโอ้ ตุ่มสอง ตุ่มสอง ขันเฉียวว่า จบไม่ต้องเฮ็ดหน้าตาหน่อมแนมแต่ถือได้ ย้ำเอาให้กินบ่กินเนี่ยขึ้นเข้าไปนอนจังสิแม่ พี่อลิสสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะคนนี้ไปเบิ่งพี่ๆไล่ได้น่ะสัว มาเบิ่งข่อยไล่น่ะนะ เขาบ่ได้มีแนวปากให้บ่สนใจเขาบ่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานคือข่อย แต่เขาเอาเลี้ยงเนี้ย สวัสดีค่ะแม่วันนี้บอกก็อยากเบิ่งเขาก็กินจนหมดแรงเมื่อกินเขาไปนอนแพบ่ให้หมูได้กินแม่นก ไปนอนแพในอันถ้วยเห็นไหมเราคิดดูคนนั่งหลายๆแบบเนี้ย แล้วใคร แล้วมันมีจะกินอาหาร ยำหัวต้มสมไปพ่อใหญ่มันก็น่ามาแรง พ่อกับแม่ก็คือยังบ่เคยพ่อ เฮ้ยส้มเถ่าท่าโลก ด่าลูกด่ามา สิเราเลี้ยงลูกเขากันที่ฮ่าฮ่าสิตีเนาะพี่น้องเลย โอ้ย มาวันนี้ผู้ใดสกปรกวะเนี่ย เช็ดทีละตัว พูดน่ะไอ้โม่มันไปนอนหงายแล้วหลับแล้วมันกินหลายๆอ่ะ มันคือบ่เดือดร้อนน้ำมูสวัสดีค่ะ ตัวน้อยๆตัวไปเปิดทั้งกระดูกแมน แล้วจะวุ่นวายอีกไหมนี่เด็กสองตัวนี่คือขนเยอะเด็กสองตัวนี่คือเส้นอูด้งกับมิโซะซุปน่ะไอ้พวกตระกูลหม้อไฟเนี่ย ไอ้พวกตระกูลหม้อไฟเนี่ยขนเยอะ ดูตามัน แล้วมันก็ทำพิษนะคะมันชอบเล่นสกปรกด้วย นี่ไอ้ตระกูลหม้อไฟ เนาะซนใช่ไหมซนใช่ไหมคะ จะซนอีกไหม มิโซะซุปอ่ะ อันนี้เขาก็ใส่ในหม้อไฟในมิโซะซุปถั่วเน่าถั่วเน่าซุปน่ะซุปถั่วเน่าน่ะซุปถั่วเน่าน่ะ ซุปถั่วเน่าน่ะค่ะคันเฉียวอ่ะ ไปหาแม่มึงแบบนี้ไป อ้าวไปอีกแล้วนี่ ใคร นัดโตก็ต้องชวนเขาไปเล่นเพราะมึงจะเล่นดู มาเนี่ย สกปรกไหมเนี่ยคนสวยเนี่ยอันนี้นะตัวแข็งกี่ดีกี่ดี ตัวนี้แข็งกี่ดีแล้วก็เอาการแล้วก็ ชอบไล่ ชวนเพื่อนเล่น ขี้เล่น หนาก็บอกฝ่าค่ะ ผู้หญิงอย่างว่าผู้ให้จะชัวผู้หญิงอย่างให้คือมึมเยอะสัว ผู้ชายก็คือมึมเยอะสัว แต่สร้างบา จิ้มมาได้เลยเหมือนหมี หนูหรือหมานี่หรือนี่เหมือนหมี พี่นี้ นี่หรือนี่เหมือน ผู้ใดมาควัดอินย่าย อุฟ้าจะกินอีกเหรอโอ้ยเถ่าท่าโลก อาหารแต่ของไม่มากินไอ้เถ่าท่าโลก ไปเนี่ยนะให้พ่อกับแม่สูนี้ด้วย สูเป็นท่าโลกอีกรอบนึงติเดี๋ยวไอ้พ่อกับแม่มันกัน ลูกกินยังกะอยากน้ำเสือ ลูกกินยังกะอยาก เถ่าท่าโลก นี่ พ่อทายกนะคะ นี่ ชีวิตนี่อ่ะ ลูกอย่าไปกวนเขาเนี่ยมาพี่ ไปนอนให้ลูกกินนมด้วยมี นี่อย่าเลียอย่าเลีย กูละเมีย สวัสดีนะคะเข้าจอเข้าใจมาเร็วเข้าจอเข้าใจเอาเหลือ98เข้าไปใส่เบอร์สัวเข้าไปไหนอะนก เอาไปดูลูกค่ะไปดูลูกคนไหนไลฟ์ สวัสดีค่ะเข้าไปหาชายผีโอ้บ่า สาธุแม่เขาเท่นี่แม่ภายใน2 นาทีเนี่ย เขาเท่พวกเจ้านี่แม่ภายใน2 นาทีนี่